ก็กล่าวสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับพี่อีกแล้วก็วันนี้พี่ก็จะมา บอกข่าวบอกกล่าวเล็กๆน้อยๆว่า พี่เนี่ยรับทีมงานทำ story นะซึ่งชื่อก็เดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลัง <laughs> เออนั่นแหละ อันนี้พี่ก็มากับเพื่อนพี่นะมาจากช่องอะไรวะ ช่องอะไรวะเพื่อนกูลืม Shadow Zero ดูมันนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากครับก็ คุณสมบัติก็อายุตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไป แต่ถ้าต่ำกว่านั้นอยากจะลองมาเทสเออมันก็ได้พี่ไม่ว่า สมัครที่ Discord นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปเฟซไว้ให้ขึ้นรูป Discord มาให้ไม่ใช่รูปเฟซ แล้วก็ ต้องเคารพ รุ่นพี่นะฮะแล้วก็อะไรวะ ต้อง จะบอกให้ดี ไม่ไม่ไม่ปีนเกลียวอ่ะเออไม่ปีนเกลียวแล้วก็ ต้องมีเวลาให้อันนี้เวลาพี่ไม่รับประกันว่ากี่โมงถึงกี่โมงนะเดี๋ยวพี่จะแจ้งเวลาจะทำงานก็จะจะแจ้งไว้ก่อน แล้วก็ ไม่ติดตลกเกินไป ไม่ไม่ช็อต นะครับทุกคน แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะ เออ แล้วก็เป็น Minecraft ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนก็ได้ กี่ข้อแล้ววะเพื่อน สุดยอดเลยเพื่อนกู นั่นแหละครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนตอนนี้พี่ต้องขออภัยด้วยพอดีพี่อยู่บ้านดูน้องเออ แล้วก็กดนะฮะ ห้ามทะเลาะกันภายในทีมงานเนาะเออ ก็ทะเลาะครั้งแรกตักเตือนนะฮะในสองถูกพักงานนะเออถูกเตะแหละโอ้ไม่ไม่ไม่แรงขนาดนั้นพี่ไม่เตะหรอกนะ ครั้งที่สามอาจจะ อันนี้ยังอาจจะแบบว่าเตะเลยหรือไม่ก็ ไม่ให้อัดคลิปไปด้วยอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ กฎข้อต่อมา ก็ เวลางานก็ให้เป็นงานครับถ้า ทำอะไรพี่บอกอะไรให้ตั้งใจฟังนะ เออ อย่าแบบติดเล่นเกินไป เพราะว่าถ้าพี่บอกไปแล้วเนี่ยคนอื่นอ่ะมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่แบบทำอยู่ด้วยมันมีคนอื่นด้วยที่ต้องฟังพี่ เออแล้วก็ กฎข้อต่อไปคือ หญิงหรือชายก็ได้นะฮะแต่จะรักเพศเดียวกันเออจะมีอะไรกัน ก็ได้แต่ให้อยู่แบบครอบครัวอย่าทะเลาะกันอย่ามีปัญหากันอย่าอย่าไปแย่งแฟนกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ ถ้าใครมีแฟนแล้วถ้าแฟนเราไม่สามารถเล่นด้วยแสดงด้วยได้นะฮะอันนี้พี่ต้องขอนิดนึงก็คือให้เราอะ ขอแฟนก่อนว่าเออมันเป็นแค่งานบอกไปว่ามันเป็นแค่งานถ้าถ้าแฟนเขาเห็นนะแค่งานนะเออ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่จะแจ้งนะ ส่วนรับสมัครใช่ไหมพี่ก็จะรับวันที่เท่าไหร่ดี วันนี้เท่าไหร่เพื่อนยี่สิบเจ็ดใช่ปะ วันที่เท่าไหร่ดีวะเพื่อน ครับ วันที่ 31 ประมาณเย็นๆนะทุกคนเออนี่วันวันสิ้นเดือนเลย ประมาณ สามสิบเอ็ด ประมาณสิ้นเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด เออมันก็สิ้นเดือนนั่นแหละ สามสิบเอ็ดนะทุกคนเวลา อาจจะเป็นตอนที่ตอนเย็นๆประมาณห้าโมงหกโมงประมาณนี้หรือไม่ก็ สี่โมงกว่าๆหรืออาจจะบ่ายสองก็ทุกคน พี่ก็จะ stream ในเฟซก็ทุกคนก็เข้าไปดูกันได้นะ ทำยังไงทุกคนเกิดอะไรขึ้น ก็นั่นนะทุกคน ก็เข้าไปดูได้ที่เฟซนะเพราะว่าดูใน YouTube เนี่ยซับพี่น่าจะยังอันนี้ไม่ได้ stream ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยนายกออกนายกนายกเดินผิด ก็นั่นแหละนะ ก็เข้าไปดูในเฟซได้พี่ก็จะ stream แล้วก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยให้ให้เขียนให้เปลี่ยนชื่อในในนั้นนะทุกคนถ้า ใน Discord นะเออ ส่วน Discord กับเฟซเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ที่หน้าจอนั้นน่ะด้านด้านซ้ายพี่เนี่ย ไอ้ซ้ายขวาพี่ดิแต่ซ้ายของตัวละครในเกมนะเดี๋ยวงงกัน ก็นั่นแหละเออนั่นแหละ ก็ ใครสนใจเนี่ยก็ชวนเพื่อนมาได้นะทุกคน เราไม่ว่ากัน มาเทสได้หมดคนที่อายุต่ำกว่านั้นก็มาได้นะ เยโดมาว่า <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนก็มากันได้นะเราไม่ แต่จำไว้เลยนะให้อยู่กับครอบครัวอย่าทะเลาะกัน มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยนะที่ไม่ชอบคือแบบ มีปัญหาอะไรให้มาเคลียร์ที่พี่หรือใครเราเจอใครทะเลาะกันให้มาบอกกับพี่หรือรองหัวหน้านะทุกคน แนะนำให้มาบอกกับพี่ดีกว่าพี่ มาได้ทุกเมื่อ แล้วก็ขอแบบคนที่ไม่ขาดหายบ่อยๆจะไปไหนจะทำอะไรจะถ้าแบบ เออแม่ป่วยไปดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไปเที่ยวกับครอบครัวให้บอกพี่ล่วงหน้าวันหนึ่งหรือไม่ก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ นั่นแหละพี่จะได้แบบเออเตรียมแก้ปัญหาไว้ให้เรียบร้อยให้แบบอุ้ย คนอื่นด้วยนะ ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปช่องเพื่อนพี่ไว้ด้วยนะ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวติดต่อพี่มาได้นะ link ดิสคอร์ดพี่จะทิ้งไว้ใต้ description นะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พี่ต่อไปกันด้วยนะ ถ้าใครอยากเล่นเห็นพี่ทำคลิปอะไรกับเพื่อนพี่ก็เดี๋ยวพี่จะจัดให้นะทุกคน อันนี้ก็ขอทุบโพเดียมออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> ใช่แถลงการจบแล้วเพื่อนก็นะครับก็นี่ก็เป็นธีมเล็กๆเหมือนกล่องใส่แหวนนะทุกคนไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนแท่นบูชายัญละยังไง <laughs> เออแบบแหวนแบบมันยาวนะมันไม่ใหญ่ ก็วันนี้ก็ต้องตัวลากันไปก่อนครับน้องๆก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย